สวัสดีครับ <coughs> FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และ FC <coughs> บอสโจ สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลจะมาพูดและมาเล่าข่าวเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรา สำหรับงานขึ้นบ้านใหม่ก็ใกล้มาถึงแล้ว ในวันที่ 1 มกราคม 68 เน้นย้ำนะครับ FC อย่าลืมอย่าพลาดมาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราในวันที่ 1 มกราคม 68 ที่บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง <coughs> จังหวัดศรีสะเกษนะครับ และสำหรับคืนที่ผ่านมา วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ได้ไปทำการแสดง <coughs> อยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร พ่อพ่อแม่แม่และ FC ก็ได้มาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรา ที่มาให้กำลังใจอย่างเยอะมาก และสำหรับเช้านี้ <coughs> น้องก็ได้เดินทางมาผูกแขน ลูกของบอสโจและแม่นุชอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น คือน้องยูทูบที่ได้เดินทางมาผูกแขน ร่วมกับพ่อเอกแม่หน่อย และเสี่ยนนท์แม่บี ก็มาเดินทางมาผูกแขนด้วย หลังจากผูกแขนเสร็จก็ได้เดินทางกลับศรีสะเกษ คือบ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ สำหรับวันนี้คือเป็นวันพักผ่อนของวงครับ และเป็นวันพักผ่อนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย และสำหรับวันพรุ่งนี้ก็คงจะไปทำการแสดงอยู่ที่พื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ และขอเรียนเชิญ FC และพ่อพ่อแม่บริเวณใกล้เคียงที่จะไปทำการแสดงในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็ไปให้กำลังใจซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรานะครับ คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลขอฝากไว้แค่นี้และขอขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีครับผม